สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปดวงความรักนะคะของชาวลัคนาราศีพฤษภ 1-15 มิถุนายน 2568 เรามาดูกันนะคะว่าความรักของคุณ 15 วันนี้จะเป็นยังไงบ้าง 15 วันนี้ดาวศุกร์นะคะย้ายเข้าสู่ภพวินาศภพ 12 ของคุณนะใครที่มีปัญหาความรักก็ระวังด้วยความลับมันจะถูกเปิดเผยนะคะแล้วก็ช่วงจังหวะนี้มันหมายถึงความรักที่ เรียกว่ารักทับซ้อนได้นะคะเพราะว่าดาวอังคารเนี่ยก็ไปเล็งราหูด้วย นะคะ ส่วนชาวโสดเนี่ย ก็ระวังนิดนึงช่วงนี้นะคะคุณอาจจะไปมีรักกิ๊กกักหรือมีคนมาแอบชอบคุณหรือคนที่เขามีเจ้าเข้าเจ้าของมาแอบชอบคุณได้ก็ต้องควรระวังด้วยนิดนึงช่วงนี้ก็ต้องดูดีๆกันนะคะทีนี้เรามาดูกันนะว่าชาวพฤษภค่ะความรักจะเป็นยังไงบ้าง15 วันสั้นๆค่ะเรามาดูกันนะคะ คู่รักครอบครัวนะคะตามธรรมเนียมหรือตามปกติแล้วที่ของช่องเนี่ยจะไม่ได้ทายปัญหาแตกแยกอยู่แล้วนะคะคนที่เป็น FC ตลอดเวลาเนี่ยจะเข้าใจ นะคะคู่รักครอบครัวก็จะทายเรื่องอื่นค่ะนะคะจะทายเรื่องอื่นก็แต่ในเรื่องอื่นเนี่ยคนที่มีปัญหาหรือคนโสดก็ฟังได้เช่นกัน นะคู่รักครอบครัวช่วงนี้มีโอกาสมากๆโอกาสช่องทางการเงินนะคะเพราะเด่นมากๆในเรื่องของการเงินการทองหรือคุณอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจการปรับปรุงบ้านได้ไหมได้หรือการอยากจะขยายที่ทำกินได้ไหมก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะคู่รักครอบครัวเนี่ยขยายที่ทำกินหรือการตัดสินใจในเรื่องของ งานทางเลือกใหม่ๆโอกาสใหม่ๆหรือหมายถึงมีงานอยู่แล้วก็อาจจะหมายถึงงานคู่ขนานได้ นะหรือคู่รักเนี่ยถ้าจะทำอะไรร่วมกันเนี่ยก็ส่งเสริมหรือคู่ของคุณจะทำอะไรร่วมกันคุณก็อาจจะส่งเสริมอะไรอย่างนั้นนะคะส่วนใครที่ออกงานมาก ใครที่รอคอยข่าวดีที่คุณต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคุณมีการติดต่อดีลงานไว้แล้วอย่างเงี้ยนะคะไปยื่นใบสมัครอะไรไว้แล้วก็น่าจะเป็นจังหวะที่น่าจะมีโอกาสหรือมองในอีกหนึ่งมุมมองนะ ถ้ามองในอีกหนึ่งมุมมองเนี่ย บางทีอะนะคะบางทีจะรู้สึกว่างานที่เราอาจจะติดต่อไปมันอาจจะไม่ได้แต่มันอาจจะไปได้อีกหนึ่งงานก็ได้นะคะทางเลือกอะไรเกิดขึ้นได้รวมไปจนถึงช่วงนี้นะคะช่วงนี้จริงๆแล้วในเรื่องของงานของคุณเนี่ยมันเป็นเกษตราธิบดีอยู่แล้วถ้าคุณคิดอยากจะตัดเริ่มต้นนะคะคู่รักอยากจะเริ่มต้นอยากจะทำอะไรร่วมกันเนี่ยมันเป็นโอกาสนะคะมันเป็นโอกาสที่ดี นะคะในเรื่องของหน้าที่การงานส่วนใครที่บอกว่าทำงานที่ไปเกี่ยวข้องกับ อยากจะมีคู่หุ้นส่วนเพิ่มอันนั้นก็น่าจะเป็นจังหวะได้ด้วยนะคะของชาวพฤษภค่ะในเรื่องของ ตัวเอง นะคะหรือคู่นะตัวเองหรือคู่ก็ได้หรือคู่นี่แหละนะคะเอาเป็นคู่ดีกว่า นะตัวเองหรือคู่อาจจะมีในเรื่องของปัญหาสุขภาพหรือถ้าไม่ใช่ปัญหาสุขภาพอาจจะหมายถึง บางทีอยากจะสรรเสริมงามอย่างเงี้ยจังหวะช่วงนี้ได้เลยนะคะการสรรเสริมงามได้หมดนะคะในช่วงจังหวะนี้ด้วย นะคะส่วนพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้เจรจาพาทีมีโอกาสค่ะนะคะช่วงนี้เจรจาพาทีเนี่ยเงินมาทั้งนั้นเลยนะคะเงินมาหรือบางท่านเนี่ย อาจจะได้งานโปรเจกต์อะไรบางสิ่งบางอย่างงานใหญ่ๆด้วยนะหรือได้รับผิดชอบอะไรใหญ่ๆเกิดขึ้นได้ด้วย นะคะส่วนบางท่านได้ผู้หลักผู้ใหญ่เข้าสนับสนุนส่งเสริม นะผู้ใหญ่สนับสนุนส่งเสริมด้วยหรือคุณอาจจะมีใครสักคนหนึ่งแหละคอยผลักดันคอยส่งเสริมคุณนะคะให้คุณได้มีโอกาสงานด้วยเช่นกันนะคะส่วนใครอยากจะเปิดร้านค้าร้านอาหาร ร้านเสริมความงามร้านบริการร้านค้าร้านขายถ้าคุณคิดอยากจะเปิดธุรกิจของคุณเองก็มีจังหวะด้วยเช่นกันรวมไปจนถึงบางท่านน่ะออกงานมาอย่างเงี้ยบางท่านก็อยากจะมาทำส่วนตัวก็มี นะคะบางท่านก็อยากจะมาทำส่วนตัว ส่วน สุขภาพอันนั้นชี้แจงไปแล้วนะคะสุขภาพก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรในเรื่องของสุขภาพสุขภาพก็ อาจจะมี คุณหรือใครก็ได้นะคะที่มีปัญหาสุขภาพร่างกายนะคะตรงนี้ ส่วนในสำหรับคนที่มีปัญหาความรักนะคะ มีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวกันนะ ขอย้อนไปในเรื่องของงานนิดนึงหลายท่านมีการปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะในเรื่องของงานน่ะบางท่านมีโอกาสมากๆเลยงานที่ไปเกี่ยวข้องกับต่างถิ่นแดนไกลใครทำงานธุรกิจกับต่างถิ่นแดนไกลหรือรวมไปจนถึงบางท่านอยากอาจจะมีในเรื่องของการติดต่อธุรกิจคนไกลได้หรือบางท่านได้มีการปรับเปลี่ยนปรับโยกปรับย้ายไปไกลๆก็มีนะคะต่อให้เป็นคู่รักครอบครัวจนทำให้คุณได้อาจจะรู้สึกว่า เราสามารถมีทางเลือกได้ไหมอะไรอย่างนั้นน่ะนะคะตรงนี้ ส่วน คนที่มีปัญหาความรัก จุดเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่ะรักทับซ้อน นะคะรักทับซ้อน รักกักกักได้หมดความลับปกปิดไม่มิดมันจะกระจ่างหรือคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ทนละคุณอาจจะไปรับรู้ว่าเอ๊ะความรักที่เราประคบประหงมกันมาเนี่ยโอ้โหดูแล support เขาต่างๆนานากลับกลายเป็นว่าเขาไปมีทางเลือกอย่างเงี้ยบางท่านก็จะไม่ทนนะคะหรือบางท่านอาจจะรู้สึกแบบนี้ก็ได้อ๋อไปรับรู้มาเขาอาจจะไปกิ๊กกักกับคนอื่นคนอื่น support ดูแลเขามันก็เป็นการไม่ทนอยู่ดีนะคะมีในเรื่องทางเลือกเข้ามาทำให้ความรักตรงนี้มันความลับมันไม่มีในโลก ความลับไม่มีในโลกมันก็เกิดเรื่องเกิด shot feel ขึ้นมาได้เช่นกันนะคะเหตุการณ์เกิดเรื่องแต่ถ้าคู่ไหนถ้ายังพยายามกันอยู่สมมุตินะเรื่องมันเกิดแบบนี้ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า ดูสิเขาจะมา เรียกว่าชี้แจงอะไรให้กับเราฟังไหมแต่ถ้าเขาไม่ชี้แจงก็เชื่อว่าคุณก็จะไม่ทนแหละเพราะคุณก็รู้สึกถึงปัญหาของความอึดอัด นะคะบางท่านน่ะดูพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปก็รู้เรื่องบางท่านอึดอัดมาตั้งนานแล้วแต่บังเอิญว่าช่วงนี้ความจริงมันกระจ่างขึ้นมาอย่างเงี้ย นะคะว่ามีทางเลือกใหม่ จบค่ะเปลี่ยนแปลงค่ะ นะคะรวมไปจนถึงเรื่องนี้อาจจะเป็นคุณเองก็ได้ นะคะอาจจะเป็นคุณเป็นผู้กระทำเองก็ได้นะคะตรงนี้ หรือบางท่านมีการเปลี่ยนแปลงเพราะสาเหตุว่าความรักที่เรารักเขา มันไม่ชัดเจนเขามีตัวจริงนะคะมันเป็นความรักที่มันไม่ได้มาตรีตาจองกันน่ะเป็นความรักที่มันไม่มีเงื่อนไขไม่มีอะไรอย่างเงี้ย นะคะ บางทีอ่ะการคบกันอย่างเงี้ยถ้าเขามีตัวจริงเนี่ยถ้าตัวจริงเขาจับโปะเขาได้อย่างเงี้ย เขาก็ไม่น่าจะเลือกคุณหรือเปล่าล่ะ ฮะอะไรอย่างนั้นก็ได้ค่ะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนเนี่ยมันเป็นรักทางเลือกนะคะมันเป็นการสิ้นสุดมันเป็นแบบว่ามันมาถึง จุดทางตันละนะคะถึงจุดทางตัน หรืออารมณ์ประมาณว่าบางท่านห่างกันมานั่นนานห่างกันมาสักพักแล้วก็ได้นะคะการห่างกันมาสักพักบางทีคุณอาจจะ เฝ้าหวังรอว่าเอ๊ะเขาจะติดต่อเราไหมเขาจะกลับมาหาเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่การนานรอกันรอกันอย่างเงี้ยมันกลายเป็นแบบว่าณวันนี้คุณอาจจะรู้สึกว่ามันเงียบละจริงๆ มาดูฝั่งเขานะคะ พฤษภเป็นยังไงบ้างเอ่ย15 วัน โอ้ เขาจะไปพัฒนากับคนอื่นอยู่แล้วนี่ ฮะ มองว่าเขากำลังจะพัฒนากับคนอื่นแล้วเนี่ย หรือเขาคิดว่าเขาการที่เขาไปคุยกับคนอื่นเขาคิดว่าคุณยังไงก็ไม่รู้เรื่อง นะคะเขาอาจจะรู้สึกว่าเขารู้สึกว่าเขายังไงคุณก็ไม่รู้เรื่องเขาอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเขาทำตัวแล้วทำตัวธรรมชาติแล้วอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะตรงนี้แต่บังเอิญความลับมันไม่มีในโลกไง นะบังเอิญตรงนี้หรือด้วยความตั้งใจก็ได้ค่ะเขาไม่สนใจหรอกว่าคุณจะรู้สึกยังไงว่าคุณจะรักเขาขนาดไหนว่าคุณจะเพียบพร้อมขนาดไหนแต่เขาต้องการมีทางเลือกมันเป็นความลุ่มหลงความเสน่หา อารมณ์ประมาณนั้นนะคะความลุ่มหลงความเสน่หา หรือคนที่เขาไปคบไปคุยอ่ะ กักกักอ่ะ เป็นคนเก่าของเขาหรือเปล่า ถ้าเป็นคนเก่าของเขาเนี่ย นะคะอังคารราหูครูท่านทักอยู่แล้วนะคะครูท่านทักมักแย่งรักเสพสู่คู่ของเขาอยู่แล้วนะคะตรงนี้มันก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะมันก็เป็นไปได้ หรือคนของคุณไปพัวพันคนมีตำหนิหรอ ไปพัวพันคนที่เขามีเจ้าข้อเจ้าของหรอนั่นแหละค่ะมันเป็นปัญหานะ นะคะแต่ใดๆเสียเอาเป็นว่าระหว่างคุณกับเขาดีกว่าระหว่างคุณกับเขาเนี่ยตัวเขาเองเขาเริ่มอยากจะไปชัดเจนกับคนอื่นหรือเขาไปเสน่หาคนอื่นก็ได้หรือเขารู้สึกว่าเอ๊ะกับคนอื่นทำไมมันคลิกกันมากกว่าอะไรอย่างนั้นน่ะโอกาสมันมาทั้งนั้นเลยอะนะคะรวมไปจนถึงถ้าคุณเป็นตัวสำรอง ก็แน่นอนอยู่แล้วค่ะเขามีพันธนาการกับคนเก่าของเขาอยู่ค่ะตัวจริงของเขาอยู่ค่ะ นะคะอารมณ์ประมาณนั้น ก็ จะมองว่า เขาต้องการชัดเจนกับคนอื่น แต่ถ้าคุณกับเขาเป็นตัวจริงเสียงจริงกัน ทนอยู่อยู่ทนกันไหมอะ มันเป็นการทนอยู่อยู่ทนกันหรือเปล่ามันเป็นอยู่กันไปยาวๆนานๆแล้วมันมีปัญหามันละหองละแหงกันตัวเขาเองเขาก็อยากจะแบบว่าสร้างสีสันในชีวิตแต่ไม่คิดว่าเรื่องมันจะเกิดอะไรอย่างนั้นก็ได้นะคะไม่คิดว่าเรื่องจะเกิดเพราะเราเชื่อว่าเขาพยายามทำตัวธรรมชาติแล้ว นะคะแต่บังเอิญเรื่องมันเกิด ให้ทำอย่างไร แต่พอเรื่องมันเกิดเขาก็ยังไงเขาก็เอาความคิดของตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่แล้วค่ะว่าเขาก็อยากจะไปต่อกับทางเลือกของเขา มีด้วยนะแอบทำตัวเนียนๆด้วยนะตีเนียนอะ มาดูกันค่ะนะคะแนวโน้ม15วันนี้นะ ความในใจของคุณ จะเป็นยังไงบ้าง ตัดสินใจไม่ได้เลย ฮะ ทั้งที่คุณรู้สึกว่ามัน ตัวคุณอะแปลกๆตรงที่ว่าภายนอกอะคุณดูแอนตี้แหละคุณรู้สึกคุณไม่ต้องการละคุณรู้สึกว่า ฉันไม่เอาละแต่ในใจทำไมมันเหมือนกับมันมีเยื่อใยนะคะอารมณ์ประมาณนั้นนะ หรือช่วงจังหวะนี้เป็นห่วงของการที่คุณต้องกลับมาคิดทบทวนตัวเองก็ได้ว่าในเมื่อเขาต้องการอยากจะไปแล้วเราพยายามรั้งเขาไว้อย่างเงี้ย คุณจะทุกข์หรือเปล่าอะไรอย่างนั้นนะคะแต่ก็ในอีกหนึ่งมุมมองบางท่านกลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ บางท่านเนี่ยกลับมาอยากจะอยู่แบบเงียบๆคนเดียวละ นะคะไม่อยากจะอะไรละอารมณ์ประมาณว่าในเมื่อเขาจะเป็นแบบนี้จริงๆหรือคุณอาจจะคิดแบบนี้ก็ได้ค่ะวันข้างหน้าถ้าเขาเลือกทางเลือกใหม่จริงๆมันก็สมควรแก่เวลาแล้วไหม เราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องทำใจหรือเราต้องปล่อยเขาไป อะไรแบบนั้น นะคะมันได้สองรูปแบบรูปแบบแรกก็คือยังมีอารมณ์ความรู้สึกผูกพันนะทั้งที่ว่าภายนอกของคุณคุณรู้สึกว่าคุณเข้มแข็งคุณรู้สึกคุณตัด แล้วคุณไม่ต้องการแล้วแต่ในใจของคุณคุณรู้สึกบางที มันสับสนกับตัวเองอะความรู้สึกนึกคิดของคุณมันตีกันกับตัวเองอย่างเงี้ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็รู้สึกได้แล้วนี่ ความคิดของคุณรู้สึกได้แล้วอ่ะมันเป็นสัญญาณที่แบบว่าชัดเจนมากๆแล้วว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้นครั้งนี้ มันอาจจะ ต้องทางใครทางมันจริงๆหรือเปล่าเท่านั้นเองนะคะเรามองว่าคุณคิดได้แบบนี้ว่าสรุปแล้วจริงๆสงสัยต้องถึงเวลาแล้วแหละอะไรอย่างนั้นแต่ในใจมันก็เหมือนกับว่ามันก็ยังมีความผูกพัน นะคะตรงนั้นด้วยส่วนบางท่านที่แบบว่า ทนอยู่อยู่ทนแล้วมีแบบ ปัญหา นะคะมีแต่ปัญหา ไม่เว้นแต่ละวัน บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรก็เอาตามสบายเถอะ จะไปที่ชอบก็ไปเถอะอะไรอย่างนั้นด้วยไหม แต่มันจะไปได้หรือเปล่าวะมันมีอะไรผูกพันกันไหมระหว่างคุณกับเขาอะนะคะ มาดูฝั่งเขา ฝั่งคุณน่ะเราก็เชื่อว่าคุณก็ยังมีความรู้สึกแบบว่ายังผูกพัน นะคะอ่ะมาดูฝั่งเขากัน โอ้โหทางเลือก ขอกลับไพ่หน่อยเหอะไพ่มันแอน เดี๋ยวบางคนบอกสับไพ่แปลกๆอีกมีคอมเมนต์สับไพ่แปลกๆอีกมีคอมเมนต์โอ้โห คอมเมนต์แบบไม่เข้าใจอ่ะ กล้องอยู่ซ้ายมือสับอยู่ซ้าย เป็นธรรมดาอยู่แล้วเนาะ อ่ะคุณเห็นไพ่แต่ทางนี้ไม่เห็นไพ่เพราะกล้องก็ต่ำ จะเห็นยังไง ไพ่ก็อยู่ต่ำกว่าคอกับหน้า อ่ะมาดูกันค่ะ บนนอกเรื่องนานละ ทางเลือกใหม่ค่ะที่เขาต้องการ เขาต้องการการเปลี่ยนแปลงเขาต้องการสลัดเขาต้องการหลุด นะคะเพราะเขารู้สึกว่าใจของเขาอ่ะมันเหมือนกับว่าใจของเขามันก็ หยุดอยู่แค่นี้แล้วอะนะคะ จะ กลับมา พัฒนามากกว่านี้ไม่น่าจะใช่แล้วเชื่อว่าที่เขาเลือกเพราะว่าอีกหนึ่งทางของเขาน่าจะส่งเสริมอะไรเขาด้วย นะมีการส่งเสริมอะไรเขาบางสิ่งบางอย่างหรืออารมณ์ประมาณว่าคนหมดใจอะนะคะอารมณ์ประมาณว่าคนหมดใจแต่ ถ้าใครยังต้องใช้ชีวิตร่วมกันทนอยู่อยู่ทนร่วมกัน ตรงนี้นะ รับได้ไหม รับได้ไหมว่าเขาจะแอบตีเนียนไปกิ๊กกักกับคนอื่นอะไรอย่างนั้นอ่ะ รู้แล้วต้องแกล้งไม่รู้อย่างเงี้ย รับได้เปล่า หรืออารมณ์ประมาณแบบไหน โอ้ไม่อะค่ะ คิดว่าไม่นะ คิดว่าใจเขาหมดแล้วล่ะใจเขาไปก่อนแล้วด้วยซ้ำไป นะคะ ใจหมด แต่ถ้าใครต้องทนอยู่ทนร่วมกัน อาจจะมีอะไรที่มันเป็นผลประโยชน์ร่วมกันอยู่นะคะตรงนั้น แต่ถ้าเป็นเรื่องของพฤติกรรมหรือสถานะใจคิดว่าไม่น่าจะใช่ เพราะเราเห็นอย่างเดียวว่าใจของเขาหมด คนหมดใจ แล้วแปลกๆตรงที่ว่าเอ๊ะคนนั้นที่เขาไปเลือกน่าจะมีการส่งเสริมอะไรเขาได้ด้วยนะคะ มันเป็นในเรื่องของส่งเสริม หรือระหว่างคุณกับเขาอาจจะไม่ใช่ส่งเสริมเขากับคนนั้นอาจไม่ส่งเสริมแต่ระหว่างคุณกับเขามันมีเรื่องของสถานะหรือเปล่า สุดท้ายที่สุดบทสรุป ชาวพฤษภอาจจะรู้สึกว่าใครที่ คุณอาจจะรู้สึกว่าสุดท้ายที่สุดแล้วเราก็ต้องเลือกอยู่บนพื้นฐานความถูกต้องในเมื่อเขามองไม่เห็นคุณค่าของคุณคุณจะมานั่งเสียดายเสียเวลาเสียใจกับสิ่งที่เขามองไม่เห็นกับสิ่งที่เขา เรียกว่าอะไรกับความรักที่มันไม่สามารถคืนกลับมาได้อย่างเงี้ยกับความรักที่ว่าเขาไม่สามารถมาเป็นคนเดิมได้แล้วอ่ะหรือกับความรู้สึกที่มันเสียความรู้สึกไปแล้ว นะคะคุณก็อาจจะกลับมาคิดด้วยความถูกต้องของคุณแล้วล่ะว่าอ่ะในเมื่อเขาเป็นแบบนี้ เขามีแต่เรื่องของปัญหาที่ทิ้งไว้ให้เราอย่างเงี้ยทิ้งความเจ็บช้ำน้ำใจไว้ให้เรานะ แบบนี้คงไม่ใช่คู่กันแล้วแหละก็ต้องปล่อยเขาไปดีกว่า บางท่านก็จะคิดแบบนี้บทสรุปนะ มาดูชาวโสดค่ะชาวโสดเป็นยังไงบ้างชาวโสดพฤษภรู้สึกว่าช่วงนี้ก็จริงๆก็น่าจะมีเนื้อหอมนะเนี่ย นะคะหรือคุณแบบชอบใครอยู่หรือเปล่าถ้าคุณแบบชอบอะดูด้วยนะเขามีเจ้าของหรือเปล่า นะคะ ชาวโสดมีความรักเข้ามาค่ะ แต่มันอาจจะยังไม่ชัดเจนหรือคุณอาจจะแบบว่า รักกระปิดรักกระเปิด อะไรอย่างนี้ไหม นะคะ มีรักนะ ส่วนบางท่านจะมีแบบนี้ จะมีในรูปแบบแบบว่า อารมณ์ประมาณ จะมีโอกาสในเรื่องของการส่งเสริมกันและกันล่ะ นะคะคนที่เข้ามาหาคุณอย่างนี้เขาอาจจะส่งเสริมหรืออาจจะมีผลประโยชน์อะไรร่วมกันแต่ความรักมันยังไม่ชัดเจนมันต้องปกปิดปิดบังก็ได้แต่มันมีในเรื่องของการส่งเสริมรวมไปจนถึง มันอาจจะมีในเรื่องของผลประโยชน์ไหม นะคะอันนั้นก็ด้วยนะหรือคุณอาจจะมีพบรักในเชิงลักษณะทางเลือกใหม่รัก จากงานได้ด้วยนะคะมีการส่งเสริมกันน่ะ หรือคนในสายงานของคุณล่ะที่คุณไปเริ่มต้นงานใหม่หรือคุณติดต่อกับใครอยู่ในเรื่องของการทำงานของคุณน่ะคุณแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า ถ้าเป็นคุณแอบชอบก็ดูไว้ก่อน ว่าเขามีเจ้าเข้าเจ้าของไหมเดี๋ยวมันจะเป็นปัญหาแต่บางท่านก็โอเคมีในเรื่องของเก่าเข้ามาด้วยค่ะเท่าที่เห็นหรือบางท่านจะมีในเรื่องของเด็กเข้ามาชอบได้ นะเด็กชอบได้หรือไปชอบเด็กได้มีทั้งนั้นเลยนะคะเด็กชอบหรือชอบเด็ก หรืออารมณ์แบบนี้สองคนให้คุณได้เลือก ทั้งเก่าและใหม่ได้หมดเก่าตรงนี้เพื่อนเก่าก็ได้นะ หรือใหม่สองคนเลยก็ได้ นะคะ อาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ชัดเจนสักเท่าไหร่ แต่บางทีแปลกๆแฮะทำไมมีในเรื่องคนเก่าเก่าที่ไหนไม่รู้ นะคะเก่านานมากถ้าเก่าแบบนี้คือเก่าน่าจะเก่านานมากเลยอ่ะ อาจจะอยากจะ พูดคุยกันติดต่อหากันอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าและรวมไปจนถึงบางท่านก็รู้สึกว่าตัวเองอารมณ์ตัวเองไปรู้สึกนึกคิดไปนึกถึงก็ยังได้นะคะทั้งที่ว่าเฮ้ยเรามีโอกาสความรักครั้งใหม่เข้ามาแต่บางท่านรักครั้งใหม่เข้ามาเนี่ยก็รู้สึกว่า เราก็มันเป็นผลประโยชน์อ่ะมันเป็นในเรื่องความรู้สึกของผลประโยชน์ มันเป็นความรู้สึกของการแลกเปลี่ยนมันไม่ใช่ความรู้สึกของความรักจริงๆหรืออารมณ์ประมาณว่าคุณก็รู้สึกว่า ฉันก็ยังไม่ชอบ ไม่ถูกสเปคสักเท่าไหร่หรือเปล่าอะไรอย่างนั้น นะคะก็ได้ด้วย มีตั้งสองกรณีเนี่ยแต่บางท่านเนี่ย มีโอกาสพบรักในสายงานนะแต่ใดๆเสียถ้าคุณเจอคนมีตำหนิก็ไม่เป็นไร นะคะก็ไม่ได้เสียหายอะไรแต่บางท่านพบรักในสายงาน นะคะพบรักไปเกี่ยวข้องกับการงาน หรือบางท่านได้พบรักทางไกลล่ะ ได้ด้วยนะคะบางท่านก็อาจจะมีโอกาสได้พบรักทางไกลเข้ามานะคะตรงนี้รักจากการเดินทางรักจากงาน นะคะ แต่ทุกอย่างในหลายๆท่าน อาจจะหมายถึงความรัก ที่ส่งเสริม ได้ด้วยแต่ถ้าไม่ใช่รักส่งเสริมคนที่เข้ามาเขาอาจจะแค่กิ๊กกักรักสนุกกับคุณ นะคะหรือเปล่าความรักกำลังจะไปได้ดีไปได้สวยเลยอ่ะเดี๋ยวไปรับรู้เขามีคนอื่นนะทำยังไงอ่ะ นะคะอันนั้นอ่ะ เป็นรักที่ผลประโยชน์ค่ะ นะเป็นรักที่กิ๊กกักกักกัน แต่ระวังคนมีเจ้าของเข้ามาเท่านั้นเอง คนมีตำหนิได้ไม่เป็นไร นะความรักช่วงนี้มีเข้ามาแต่อยู่ที่อาจจะเป็นอยู่ที่คุณก็ได้ที่คุณตัดสินใจว่าฉันต้องการเลือกที่ ฉันต้องการไม่ใช่เลือกแค่ความรักอย่างเดียวละความรักอ่ะบางทีอาจจะ เรียกว่าไงดีเลือกสเปคทำไมเลือกสเปคก็ต้องเลือกแบบว่าเหมาะสมต้องส่งเสริมกันและกัน อะไรอย่างนั้นแต่เรามองว่าคุณก็เป็นเลือกคนเลือกสเปคด้วยล่ะนะคะไม่ใช่ไม่เลือกสเปคหรอกชาวพฤษภ ส่วนบางท่านระวังนะเป็นความรักที่ปกปิดปิดบังนะคะ อันนี้ขอทักไว้ก่อนนะ เดี๋ยวมันเป็นความรักที่แบบว่า ไปรับรู้ทีหลังอะไรอย่างนั้นอะว่าเราเป็นอีกหนึ่งทางเลือกคอลเลกชันของเขาเนี่ยทางเลือกค่ะคอลเลกชันค่ะก็ระวังด้วย นะคะ แต่ส่วน ใครที่รอรักใครที่มีรักเก่าเข้ามา ก็คุณก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะได้ทั้งเก่าได้ทั้งใหม่ฉันก็เลยไม่รู้จะเลือกใครดีอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าหรืออารมณ์ประมาณว่าไม่เป็นไรนะเอาวันนี้เอาไปก่อนไปเรื่อยๆก่อนคุยไปเรื่อยๆก่อนยังไม่พร้อมที่จะ ยังไม่พร้อมที่จะชัดเจนหรือเปล่าอันนั้นก็ได้ด้วยยังไม่อยากจะคิดอะยังไม่อยากจะคิด ไม่อยากจะคิดถึงมันข้างหน้า มองเห็นรักเก่าเข้ามาหลายสำหรับหลายใบจังเลย หรืออาจจะได้พบรักมาจากที่ว่าคุณอาจจะมีเกณฑ์การเดินทางก็ได้ การเปลี่ยนงานก็ได้การไปเริ่มงานใหม่ก็ได้ค่ะ โอ้ รักทางไกลได้นะ หลายๆท่านยังคิดถึงอารมณ์เก่าๆอยู่นะคะคนโสด ส่วนในบางท่านเนี่ยมีโอกาสยังไงก็น่าจะมีโอกาสแหละความรักช่วงนี้ ต่างชาติต่างศาสนาได้ทางไกลได้รักการเดินทางได้ แต่ หลายๆท่าน ถ้ามั่นใจแล้วก็อาจจะมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรักเพราะบางท่านก็กำลังจะได้รักที่ดีนะคะเพราะไพ่รักที่ดีก็ขึ้นมาเช่นกันรักคู่บุญธรรมกรรมแต่งเก่าก็ได้ค่ะ นะคะแต่ในบางเคสก็ต้องดูไว้ก่อนนะว่าไปเป็นทางเลือกของเขาไหม นะคะไปเป็นทางเลือกของเขาหรือเปล่าก็ต้องดูไว้ก่อน เพราะดาวศุกร์ก็อยู่ภพ12ด้วยเดี๋ยวมันจะมีปัญหาในวันข้างหน้า นะคะและก็อีกหนึ่งเรื่องก็คือบางท่านได้ทั้งเก่าและใหม่เข้ามาเท่าที่เห็น อารมณ์ประมาณว่าทั้งเก่าและใหม่ ถ้าคุณไม่ได้ไปนึกถึงคนเก่าได้ทั้งเก่าและใหม่ก็เลยไม่รู้เอ๊ะยังไงดียังไม่รู้เลือกใครดีอะไรอย่างนั้นและอีกหนึ่งเคสก็คือ มีรักเข้ามาก็จริง แต่ คือ ก็คุยก็ยังไม่ได้บอกว่าจะต้องรีบร้อน รีบเร่งตัดสินใจอารมณ์ประมาณนั้นได้เอาแค่คุยกันวันนี้เอาแค่คบค้าสมาคมกันวันนี้มีผลประโยชน์มีความพึงพอใจมีการ support กันและกันอันนั้นก็อีกหนึ่งเรื่องด้วยนะคะแต่มองในมุมแบบนี้นะมองในมุมแบบนี้คนโสดจริงๆแล้วอ่ะรักเข้ามาแหละ อยู่ที่ แต่กลับกลายเป็นว่าเอ๊ะทำไมอยู่ที่คุณเลือก นะคะประมาณแบบนั้น15วันค่ะ15วันนะคะแต่บางท่านก็โชคดีนะคะไม่ใช่โชคไม่ดีบางท่านเนี่ยมีรักเก่าเข้ามาอยากพยายามติดต่อสื่อสารกับคุณ แล้วก็บางท่านมีโอกาสมากๆเลยการเดินทางได้รักทางไกลด้วย หรืออาชีพมาจากอาชีพของคุณก็ยังได้นะคะมาจากอาชีพหรือมีตัวเลือกให้คุณได้เลือกตัดสินใจ ไม่รู้จะเลือกใครดีพอยังเลือกใครไม่ได้ก็เอาคุยกันแบบนี้แหละยังไม่ได้มองอนาคต ได้อยู่ น่าจะประมาณนี้ค่ะของชาวพฤษภ15 วันสั้นๆก็ไว้ไปติดตามนู่นเลยค่ะคลิปครึ่งปีหลังเนี่ยความรักลงให้แล้วก็ไปติดตามกันได้นะคะนี่บอกแค่ช่วงสั้นๆช่วง15 วัน15 วันเนี่ยบางท่านเนี่ยมีโอกาสพบรักแต่ในเรื่องของการเงินเด่นมากๆนะคะในเรื่องของการเงินของชาวพฤษภก็โดดเด่นมากๆเลยค่ะคนโสดยังมีโชคการเงินเกิดขึ้นเลยหรือคุณอาจจะได้เพศตรงข้ามเข้ามาส่งเสริมการเงินของคุณก็ได้เป็นการส่งเสริมแบบลับๆก็ได้เป็นการส่งเสริมแบบโดยเสน่หาก็ได้ นะคะตรงนี้ด้วยนะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะก็ขอให้ทุกท่านแฮปปี้ทุกท่านค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะมีความสุขสมหวัง นะคะถ้าอยากจะชัดเจนก็มีโอกาสจังหวะชัดเจนแต่บางท่านก็ยังไม่ได้ชัดเจนนะคะตรงนี้ คนที่มีปัญหาความรักก็ระวังนิดนึงนะคะมันจะทุกข์เพราะรักนะในช่วงจังหวะนี้นะขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ